วันนี้จะมารีวิวการเจาะสะพานสายกีต้าร์นะครับเนี่ยไอ้กีต้าร์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูตัวกีต้าร์ก่อน นี่นะ เป็นกีต้าหลังเต่า ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ต้องใช้พิน จะร้อยสายได้เลย แต่คราวนี้มันหักตรงนี้มันแตกออกไป เราเลยต้องเจาะรูเพิ่มเพื่อใส่พินลงไป ใส่พินตัวนี้ลงไปแทนนะครับ แต่รูเนี่ยตอนแรกมันไม่มีนะผมเจาะไปแล้ว3ใช้สว่านไป3ขนาด ของผมนี่มันมี ทั้งหมดอ่ะมันมี4ขนาด ที่จะใช้ อันนี้เพิ่งไปซื้อมาใหม่ครั้งที่แล้วเจาะไป3มันขนาดไม่ได้ไม่พอดีกับพิน ดอกแรกก็คือเนี่ยครับดอกจิ๋วใช้สำหรับนำร่อง แล้วก็ ดอก2ดอก3ก็ค่อยๆตามเพราะว่ากลัวไม้มันจะแตก ไม้นี้เป็นไม้เนื้อแข็ง ก็คือเราก็เจาะให้ใช้สว่านให้มากที่สุดอะ แต่คนอื่นเขาใช้กันกี่ดอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทีนี้เราเพิ่งไปซื้อมา ดอกใหม่ ขนาดนี้ 4.8 มิล ก็ยังไม่เคยเจาะนะไม่ทราบขนาดที่แท้จริงแต่ว่าเดี๋ยวจะลองกับกล่องดูก่อน โอเคเดี๋ยวลองกับกล่องดูก่อนนะ โอเค น่าจะพอดีคราวนี้เราก็จะเจาะกับ ตัวกีต้าร์เลยตรงสะพานสายเลย ก็ก่อนที่จะเจาะรูลงไปเราก็เอาหาอะไรมาลองถุงพลาสติกรองเศษผงไม้เศษไม้ไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ฟุ้งกระจายในภายหลัง เพราะว่าถ้า ผงไม้หลุดไปข้างล่างเนี่ยมันเอาออกมันทำความสะอาดยาก คราวนี้ก็มาเจาะนะครับ ไอ้รูที่เจาะเนี่ย ตั้งแต่แรกเลยอ่ะเราใส่ดอกสว่านดอกเล็กลงไปเป็นสว่านนำร่อง ก็คือวางลงไป ถ้ามันได้จุดที่มัน พอดีมันก็จะ พอดีล็อกอ่ะ มันจะไม่ต้องฝืน ก็เจาะวางลงไปนะครับวางลงไปแบบให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดอะครับ ค่อยๆเจาะเพราะว่าไม้เป็นไม้ เนื้อแข็ง เดี๋ยวจะหักเดี๋ยวจะแตก ถ้ามีเศษออกมาอย่างนี้ก็ เอาทิ้ง หยิบทิ้งออกมาก่อนเลย ถ้ามันเข้าแล้วก็เราก็ลองเอาหมุดมาลองใส่พิน ลองพินมาใส่ดูก่อนเลย เมื่อกี้โยนไปไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ได้แล้วล่ะ พอแล้วแค่นี้ ไม่ต้องเจาะมากแค่พออยู่ก็พอแล้วครับ โอเคก็เจาะ ให้ครบ6รูแค่นั้นแหละครับ ค่อยๆเจาะ รีบไม่ได้ก็เดี๋ยวแตก ค่อยๆเจาะนะครับ เจาะลงไปอีกหน่อยนะ คว้านอีกหน่อยนึง ดอกนี้เป็นใช้ 4.8 นะครับ 4.8 มิล ดอกสุดท้าย โอเคก็เจาะลงไปจน ก็เจาะลงไปจนครบ6รูครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่ กระสายกีต้าร์ได้เลย โอเค ตามนี้ครับ ไม่น่าจะยาก ก็ไม่รู้ว่าคิด